ครับ ก็กราบสวัสดีครับบนต้นครับ มาตัดรอบสองครับ ก็พอได้อยู่ครับรอบสอง แล้วดูนะครับ ไม่ได้ถ่ายข้างล่างครับพอดีรีบมาแล้วก็รีบขึ้นเลยครับ จึงมีคนลอยคนเดินครับต้องรีบขึ้นก่อนครับ ครับล้างมัน ครับล้างมันครับหัวน้ำก็พอได้อยู่ครับนี่รอบสองนะครับนี่ ครับ ใหญ่อยู่ครับ น้ำตลอดลังเลยครับน้ำก็ลังก็มีครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอตัดนะครับ ครับ น้ำมีครับนี่ ครับก็ ภารกิจลุล่วงครับเสร็จสิ้นครับ อีกหนึ่งลังครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ นี่ครับน้ำหวาน น้ำหวานครับ น้ำหวานได้อยู่ครับเกือบสิบโลเลยครับนี่ ดูครับ หวานหยอดลังก็มีครับ ก็ก้อนก็หลายครับ ได้อยู่ครับ เกือบสิบโลแล้วครับนี่ อันนี้ลังมันครับลังมันมีแต่น้ำนะครับนี่หยอด น้ำแทรกครับ มีแต่น้ำล้วนๆนะครับ ครับก็ยังไงเดี๋ยวผมไปหาต่อนะครับ ตัดรอบสองในได้มากกว่ารอบแรกอีกครับ รอบแรกได้สามสี่โลครับรอบมารอบสองเกือบสิบโลเลยครับนี่ ครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับก็กราบสวัสดีอีกรอบครับเตรียมขึ้นรังที่สองครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนต้นครับ ถึงรังแล้วครับ ว่าน้ำพอได้อยู่ครับ ครับ ตัดรอบสองครับ โอเคครับขอตัดครับ โอเคครับขอตัดนะครับ ครับก็ ตัดเสร็จสิ้นแล้วครับภารกิจลุล่วงครับไปอีกหนึ่งรังรังที่สองครับ มาอัปเดตกันครับได้ไม่เยอะหรอกครับรัง ผมปล่อยให้มันอยู่อีกครับ กับน้ำหวาน ได้อยู่ครับ สองโลสองโลได้อยู่ครับ กับกอยังไง ผมก็จะหาต่อนะครับแต่เห็นก็จะได้ถ่ายครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับถ้าเจอก็ได้ถ่ายนะครับถ้าไม่เจอก็กลับบ้านเลยครับ ครับสวัสดีครับ ครับก็ เดินกลับมาถึงรถปลอดภัยครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับผลงานรวมเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเต็มถังเลยพี่น้องเลย เต็มถังเลยครับ ต้องกลับบ้านครับถ้าเต็มถังนี่ไปต่อไม่ได้แล้วครับ ไม่มีของใส่แล้วครับ ร้อนท้าครับ เต็มถังแล้วครับ ประมาณยกไม่ขึ้นเลยครับ ประมาณเกือบยี่สิบโลไปแล้วครับเนี่ย ครับก็ กลับบ้านครับ นี่ครับทาง ป่า มาเขตนี้เสียงครับเพราะมันเป็นเขตทหารยิงปืนครับ ไม่รู้ว่าเขาจะยิงตอนไหนครับ แต่จะโดนลูกหลงครับต้องรีบกลับบ้านครับ เต็มถังแล้วครับ ครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ครับทุ่งผีเสื้อครับนี่ เป็นหมื่นๆตัวเลยครับ โอเคครับ